เอาขากันก่อนเลยเฮาห่อนๆเลยค่ะเพิ่งออกมา ตำบักหุ่งแซ่บค่ะ กรอบ ทีเด็ดน่าแซ่บ ตูดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีสานหลังจากที่คุณสามีซื้อมะละกอมาให้นะคะ ครัวอีสานก็จะมาทำเมนูส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมานึ่งข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องบัดนี้ครัวอีสานก็จะนึ่งแบบนี้ค่ะ ใส่ตะแกรงนึ่งเมืองนอกเนาะไม่หวดไม่ซึงค่ะง่ายๆสบายๆอย่างนี้เลยค่ะ พี่น้องเราก็เอาใส่แบบนี้เลยค่ะ นึ่งแบบนี้แล้วก็รอให้เขาเดือดสักหน่อยแล้วเขาก็มาปี้นปี้นปี้นนะคะ แล้วก็เอาพักไว้นิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสุกแล้วค่ะ มาใส่ กล่องข้าวน้อยเรานะคะ พี่น้องค่ะ นึ่งแป๊บเดียวค่ะ ยี่สิบ นาทีก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ข้าวเราก็พร้อมค่ะ ที่นี่ครัวอีสานอยากกินสะเดาฝรั่งค่ะ จะเอามาลวกกินกับส้มตำเนาะ ลวกประมาณ สิบ นาทีค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามารอจะกินกับส้มตำค่ะ ทีนี้ก็ไก่เราก็เป็นอันสุกค่ะ แล้วก็เรามาเตรียมส้มตำมาตำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตำเสร็จแล้วเรียบร้อย จัดใส่จานค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัวนัวตามภาษาบ้านเรามากินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ครัวอีสานพาสุคนมากินส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งโอ้เต็มติ๊บเลยค่ะ โอ้มาค่ะมามาแซ่บๆน้ำกันเนาะ ลวกผักสะเดาผักสะเดาฝรั่งค่ะแซ่บกินกับส้มตำแซ่บมาก แล้วก็ทีเด็ดของเราก็คือ ไก่ย่างค่ะเบิ้ง ครึ่งตัวค่ะครึ่งตัวนะคะมาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันเบาๆลายใหญ่ห้างค่ะพี่น้องค่ะหิวข้าวค่ะเจอไอ้นั่น กล้วยสารติพันธ์ตำมะฮุงแซ่บค่ะ อือไม่ขมนะ ทันข้อขม ไม่สะเทือนเลยค่ะ ทันมาขม มาฉีกไก่ หมักไอ้นั่นค่ะหมักไอ้ผงไก่แดงนะคะ มา เอาขากันก่อนเลยเฮา ถ้วยสันหมกผงไก่แดงค่ะอู้ห่อนๆเลยค่ะเพิ่งออกมา อืม คุณอยากกิน คุณสาเอ็ม เพิ่งซื้อเอ็ม บักฮุงมาให้ค่ะก็เลยคุณจาก สดๆเลยแซ่บๆค่ะกรอบ อบไฟอ่อนๆค่ะอืม สะเดาฝรั่งค่ะพี่น้อง บริษัทเคย ลงวิดีโอพาไปเก็บแล้วแล้วก็ วิธีถนอมแต่อันนี้ครัวอีสานเก็บมาใหม่ค่ะสดๆเลยมันลวกสดๆค่ะ แซ่บมากค่ะพี่น้อง สะเดาฝรั่ง อืม นี่คือทีเด็ดน่าแซ่บ ตูดค่ะ แซ่บมาก ไก่ไหมคะ ไก่บ้าน ไม่มันนะพี่น้อง ไม่ใช่ไก่พันธุ์นะคะ ไก่นั่น ไก่ฟรีเลนค่ะ อืม ค่ะ กรอบ หอมค่ะพี่น้อง ต้มสักสิบนาทีค่ะ นอกน้ำเย็น สุดยอด ขากับปีกนี่ทุกคนจะ ชอบมากนะแต่ฝรั่งส่วนมากเพิ่นกินแต่เอิกไก่ค่ะ เรานี่จะวิ่งใส่ปีกกับปีกกับขาเนาะค่ะเนาะแต่ฝรั่ง เขาจะแล่นใส่หน้าเอิกแล้วค่ะ น้องคะผักกระเดากำหนึ่ง เก็บมาเก็บพอกิน ไม่มีความขมเลยค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ เอาเมื่อคืนติบค่ะ ข้าวเหนียวไก่เหลือ ครึ่งตัวเดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาหนังเอิกไปให้ลูกชายกินค่ะ คนอีสานชอบ แบบเป็นหนังเป็นนะคะ <laughs> โอเคไปน้ำกันได้เลยค่ะการเฮ็ดไก่เนี่ยคือมีมีคนกินหน้าอกให้เราสำหรับวันนี้ก็ แซ่บๆคือเก่าค่ะ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว original ใช้มือคือเก่าค่ะโอเคนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะแซ่บๆคือเก่าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ